มีแวว มีแวว เดี๋ยวไปพลิกเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อย หล้าก็หาเลี้ยงงัว หดสวน ซอยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่ฮู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายๆ คนจ้ะ อยากจับไมค์ฮ้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ๆ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่า อีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนู ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ซ่าง พ่อๆ แม่ๆ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายๆ จ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ ศิลปินคนนี้จากจังหวัดศรีสะเกษ จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 23 ล้านวิว หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพชรลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
เด็กตาดำๆ ก็วุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน เพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จั่งทำเก็บคน ม.3 ยังนำเสียงใจที่มี ความฝันพร้อมทักทุกทางในเส้นทางนี้ สักคนเก็บขาดเต็มที่ ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอดอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจคนยืนงง หัวหน้าวงเรียกเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลำสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมีเอฟซีนำเขา
เจ้าของรางวัล ลูกทุ่งขวัญใจมหาชน จากคมชัดลึกอวอร์ด ร่วมกับศิลปินยอดเยี่ยม สองรางวัลจากคมชัดลึกอวอร์ด ฝากไว้ในใจพี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
หอบเอาความฝันมาจอดอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อ